เกียร์หนึ่งครับผม อ่าครับ เกียร์ว่างครับผม เกียร์สอง เกียร์ว่างครับ เกียร์สาม เกียร์ว่างครับผม เกียร์สี่ เกียร์ว่างครับ เกียร์ห้า เกียร์ว่าง เกียร์ถอยหลัง เกียร์ว่างครับ อ่ะ คราวนี้พี่โอจะ อ่า คละเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สามครับ เกียร์สองครับ เกียร์ห้าครับ เกียร์ว่างครับ เกียร์สองครับ เกียร์สามครับ เกียร์สี่ครับ เกียร์ห้าครับ เกียร์ว่างครับ เกียร์หนึ่งครับ เกียร์ว่างครับ